แม่ก็ใช้เวลาว่างจากการทำสวนนะ เสาร์อาทิตย์ก็มาลุยทำร้านอาหารตามสั่งเลยนะคะ น่ารักขยันมากๆนะคะ แล้วก็คือว่าเมนูเด่นที่นี่ทำไมถึงเป็นปลากระพงคะแม่
เพราะว่าไม่ไม่ไม่อยากให้เหมือนคนอื่นนะคะคิดต่างคือว่า
อ๋อคิดต่าง เห็นว่าร้านนี้เปิดแค่เสาร์อาทิตย์เองเหรอจ๊ะแม่
จ้า
โอ้คือจันทร์ถึงศุกร์ไม่เปิดนะทุกคน เปิดแค่เสาร์อาทิตย์นะคะ แล้วเป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวปลากระพงราคาเท่าไหร่คะแม่
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ ที่ใส่ไปเป็นอะไรคะ
น้ำจิ้ม
ทำไมแม่ถึงแบบว่ามาเปิดเป็นร้านอาหารร้านก๋วยเตี๋ยวคะ เพราะว่าแม่ก็มีสวนของแม่อยู่แล้ว
โอ้ดีเห็นที่ตรงเนี้ย แล้วเราว่าจะทำยังไงให้มันได้ประโยชน์ที่มันมันไม่ไม่กว้างมากใช่ไหม
ค่ะ
ก็เลยคิดว่าเออถ้าทำร้านเล็กๆก็คงน่าจะพอได้แล้วเรามีเวลาไม่มากขายแค่สองวัน
อืม อืม อืม
ก็น่าจะแบบก็ลองดูค่ะว่าจะจะได้ไหม
อืม ค่ะแม่ แล้วก็คือว่าเมนูเด่นที่นี่ทำไมถึงเป็นปลากระพงคะแม่
เพราะว่าไม่ไม่ไม่อยากให้เหมือนคนอื่นนะคะคิดต่างคือว่าเพราะว่าอย่างนครปฐมเนี่ยต้องเป็นหมูใช่ไหมคะ
อ๋อคิดต่าง ค่ะแม่
แต่ว่าหมูคนทำกันเยอะแล้วอะค่ะ
อ๋อ
คนทำกันเยอะก็เลยเปลี่ยนเป็นในนี่ดีกว่าเป็นปลาดีกว่า
อืม เมนูข้าวผัดนี่จานละกี่บาทคะแม่
ค่ะ
ห้าสิบบาทนะคะ ราคานี่มิตรภาพมากเลยนะคะ
โอ้
โอ้
ลมทางเหนือ
ไหวก็คือไหวไหวปึ๊บ ทีเดียวแบบนี้เลย อ่า
อ๋อ
นะคะ เราก็ใส่ปลาไป ต้องผัดปลาด้วยนะ
อ๋อ
อืม ซอสนะคะ
อ๋อ
พริกไทย พริกไทยเนี่ยเห็นไม่ได้กด กดไม่ได้กดอะไรนะ
ยัง
นี่
ผัดกะเพรา
ทำ
อื
ผัดกะเพรา
ม ข้าวผัดปลากระพง อือหือ อร่อยมาก สดใหม่ เป็นข้าวกล้องกินแล้วไม่เหมือนข้าวกล้องเลย อร่อย อืม อือหือ ใส่พริกไปอร่อยมาก พริกน้ำปลากับมะนาว
อืมกินมาเปล่าอย่างอร่อยเลย
อืม พริกก็มีความหอมมาก ปลานุ่ม ไม่มีกลิ่นเหม็นคาวอะไรเลย อืม พริกขี้หนูสวนปลูกเอง อืม กินกันเลยค่ะ อือหือ ปลาไม่มีก้างเลย อืม ทำเข้มข้นทำถึงมาก แล้วก็เจ้าของร้านใจดีมากค่ะ อืม เขามีน้ำมะพร้าวด้วยนะคน เป็นน้ำมะพร้าวล้วนๆ เราบรรจุใส่แก้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์จากที่สวนเขาเลยค่ะ ทานน้ำหอม ชื่นใจอ่ะคิดดูกินหมดไปแล้วแก้วนึงอ่ะ
คือทำทำไม่เยอะทำแบบพอวันๆไม่ได้ทำขาย
ทำเพลงไงไว้ถึง
ไม่กินไหนนะคุณ
เปรี้ยวอืมนะคะทางเมนูนะคะ เป็นข้าวซาเวียดนามค่ะ ขนมบ้าบิ่นจ้า อือหือ เปรี้ยวซ่า หวานอมเปรี้ยวสดชื่น ส้มจี๊ด อร่อยอ่ะ หอม น้ำเชื่อมเขาใส่ใบเตยนะเนี่ยหอมมาก เออ นี่ค่ะ ดูพิซซ่าเขา นี่ ไส้มาเต็มเต็ม โอ้ ทานกันเลยค่ะ อืม อืม อร่อย กินกันเลยค่ะ ขนมบ้าบิน มะพร้าวในสวน อืมหอมมาก อร่อยอ่ะ ไม่หวานมาก เนื้อมะพร้าวเยอะ แล้วก็แป้งนุ่มมาก
อร่อยมากเลยอ่ะ
อืม อืม
ขอกินสองชิ้นเลยแล้วกัน
บาง จุจิ้มไปเลยนะคะ อืม เป็นน้ำจิ้มสูตรของทางร้านค่ะ เป็นสูตรใส่ขิง อืม เนื้อปลาหวาน แล้วมันเข้ากับน้ำจิ้ม มันหอม
เป็นร้านลับๆบ้านๆนะคะ เจ้าของร้านตั้งใจทำอาหารมากๆค่ะ กินแบบไหนก็ทำแบบนั้นให้ลูกค้าทาน มาลองกันเยอะๆนะ บรรยากาศสวนมะพร้าวดีมาก